สวัสดีครับ
เออ
อ่าสวัสดีคุณตานะครับมื้อนี้มาเยี่ยมถูกดีเนาะมีความดีใจมาเยี่ยมถูกดีหลวงพ่อว่า
โอ้ยก็ดีเลยดีใจเลย
ดีว่านี่คุณตาสิมาเอาหยังครับนี่ มาเอาหยัง
เอามันนี่เด้เนาะ
เขาเอิ้นอีหยังนี่
เอื้อนหยัง
เป๊ปซี่
เก็บสี่
เป๊ปซี่ครับนี่เป๊ปซี่ คุณตาสิเอาพอดีคุณตาบอกว่าโค้กกับเป๊ปซี่อันใดดีกว่ากันแม่นบ่
อืม
เป๊ปซี่นี่สิอ่าโค้กนี่สิ สินุ่มซ่านุ่ม
อืม
อ่าซ่านุ่มเนาะ
อืม
เป๊ปซี่นี่สิซ่าแบบแห้ง
ครับเอาถึงเอาสองอย่างอย่างละขวด
ว่า เอาอย่างละขวดเลย
เออ
เปรียบเสมือนคู่ข้าเป็นผู้สาวนี่อันนี้ว่าหวานอันนี้ว่าแข็ง
เนี่ย
แต่ซ่า
เอากินใช้กันนี่ละ
เอาทั้งสองเลยโอ้
เออทั้งสองเลย ไอ้ท่านตัวเนาะเอามักทั้งสองเนาะ
โอ้เอาทั้งสองเลย โอ้ยผมผมขายเลยพี่น้องกันพอดีตาว่าอันไหนเสียบว่าท่าน ผมก็เลยว่ารสชาติโค้กนี่นุ่มซ่า
อืม
เป๊ปซี่นี่แข็งซ่า
นะ
สู้ ตาก็เลยตัดสินใจว่าเอาทั้งสองเลย
นะ
ทั้งโค้กทั้งเป๊ปซี่โอ้ยสุดยอดพี่น้องอ้าวอ้าวอ้าว
นั่นตัว เอา
วันนี้ที่มีตัวนี้ครับนี่เอ่อตัวนี้มันเบิดเขียดผมสิแก้ออกเนาะครับเนาะ แก้เนาะตาเนาะเพราะว่าต้องแก้ไปเหลืองออกเพราะว่าเบิดเขียดแล้ว
หมดเขียน
อ่า
เอาหมดเขียดเป็น
วันนี้พอดีคุณตากะ ก็คือว่าแหละเพิ่น เฮาแก้เออ
ว่ามันหมดมันหมดเขียดเป็นเนี่ย
เบิดเขียดครับคือเจ็ดมือโปรลดแรงนี่นะครับเจ็ดวัน
บ่ว่ามันหมดอายุสิบ่แม่น
อ่า
เด้
ฮะ
ว่ามันหมดอายุบ่แม่น
บ่แม่นครับบ่แม่นครับอ่าเบิดอายุก็ต้องเบิ่งอีกเพราะว่าส่วนมากเป๊ปซี่เฮาก็ต้องเบิ่งนำเพื่อนครับ
เขตมันหมดเขต เออ
เป๊ปซี่โค้กอะไรสินค้าทุกอย่างนั่นแหละก็ต้องเบิ่งอายุนำ
เออเออนั่น
อ่าสรุปแล้วเอาบักนี้เลยเนาะครับเนาะ
เออเออ
เอาบักนี้ เป๊ปซี่ เอ่อแบบใหญ่เลย
แบบไง
นะอ่าแบบใหญ่เลย
แล้วก็อันนี้อีกแบบไง
อ่า
คือกัน
อันนี้แบบใหญ่โอ้
แบบไงคือกันเออบ่มาของน้อยเนาะ
ย เบ้ย
โอ้ย
โอ้ย สุดยอดคุณตาเฮาคุณตาครับขอบคุณหลายๆขอบคุณ
เดี๋ยวไปหาแนวไฟก่อน
มากๆนะครับ อ่ะสรุปแล้วเอาทั้งสองอันครับพี่น้อง ผมก็มาเลี้ยงสินค้าแหละครับแต่ว่าพอดีคุณตามาสอบถามเรื่องรสชาติของเป๊ปซี่เนี่ยเอาเลยเอาตะกร้ามาใส่พร้อม
มัดเท่านั้นตัว
เปรียบเสมือนผู้สาวนะครับอันนี้ก็เว่าแข็ง
เอา
แข็งแต่ซ่า
ถึงถึงอ่อนทั้งแข็ง
อืม อ่าตอนนี้ก็เปรียบเสมือน ซ่านุ่มเนี่ยเขาเป็นผู้สาววันนี้ตาว่าเอาเรียกผู้ใดเอาทั้งสองเลย
เออว่าธรรมดาได้แม่นบ่
โอ้ยอ่ะ
คือว่าว่าธรรมดา
โอเคครับโอเค เดี๋ยวผมสี อันนี้ป้ายก่อนจังหนึ่งเนาะคุณตาเนาะก็ถือไปเคาน์เตอร์นะครับโอ้ยมีความสุขหลายๆครับ นี่แหละสีสันของผู้เฒ่าแขก วี ไอ พี นะครับ คุณตาของเรานะครับมาประจำนะครับ
กินแต่แนวเดียวแล้ว
เออ พอดีเรามาถามว่าเป๊ปซี่กับโค้กอันใดกินดีก็กัน เออกินดีกับกัน ผมก็เลยว่าเอ้าเปรียบผู้หญิงขั้นโค้กนี่ก็นุ่มซ่า เว่าหวานเออแต่ขั้นเป๊ปซี่นี่แข็งแบบจัดวัดแต่ว่าซ่าคือกันนะ
อ้วนเสียไปเลย
เอาอ้วน
เฮ้ย
โอ้ยมีความสุขจังไหนใหญ่ผมก็
ไปหาพ่อหาแม่เสียบ่ล่ะ
ฮะ
ไปหาพ่อยาแม่บ่
โอ้ย บ่ไปมีแต่มีแต่ไปขอเงินเพิ่น โอ้ยไปอยู่ไปอยู่ครับไปอยู่เบ้าเล่นเบ้าเล่นโอ้ยอ้วนจังไหนผมเลี้ยงของจนจอยพ่อแห้งแล้วนี่
เออ
จอยผมจอยด้วยนี่ใหญ่ผมใส่เสีย
มีสีมีสันกว่าเก่าอยู่
โอ้ยสีสันจังไหนคน
มันมีความสุขความเจริญแล้ว
โอ้ยสาธุสาธุ
สาธุ
แม่ใหญ่อายุเท่าไหร่นี่
ใจรวยซ้ำเสาเนี่ย
เฮ้
ไม่ใช่เจ็ดสี่
เจ็ดสิบสี่
แม่น
ผมคิดว่าอายุบ่เกินสามแปดเลยเดี๋ยวนี้ โอ้ย โอ้ยขอบคุณ
สาธุ อันนี้เป็นสาวขึ้นนะตาพอดีล่ะ
อ่า โอ้ตาครับครับครับ
อัน
รักษาสุขภาพครับเนี่ย
ไปใส่พ่อใส่อยู่อันนวัตตา
โอ
ฟังเบาหวานเนาะ
้ ครับครับครับผมเป็นเบาหวานรักษาสุขภาพยังไงรักษาเนาะเพราะว่าไปหาหมอตรวจ
โอ้ยก็อยู่บ้านล่ะฮอดหมอนัดไปหมอนัด
ตลอดนั่นแหละ ครับครับครับ
สามเดือนกับสิบมื้อ
อ๋อ โอ้ครับครับครับ กะ อ่ะ รักษาสุขภาพยังไงมื้อนี้มาเยี่ยมลูกห่ลานนะครับเนาะ
แม ก็พ่ออยู่พ่อกินอยู่ดอก
ครับครับครับ
ดีแล้วได้มาแตะขึ้นบ้านใหม่เนาะ
ครับอ่า
เขาว่าอู้ไปเบิ่งของบ้านไอ้ลุงเปียงรู้หลายจังหยังนี่เขาว่า
โอ้ยรู้หลากับถูกดีเนี่ยครับ <laughs> ธรรมดาธรรมดาครับก็ดูหน้าเขานะครับอืม
มันออกพวกหนึ่งว่ามันแบบห้าล้าน
ใช่เรามามาหมูสับไหมวะ
เบ้อ มาม่าหมูสับบ่พ่อใหญ่
อันนี้ให้มันอย่าง
มีแต่มาม่าเขียงสับเลย โอ้ยบอกพี่หมูสับอยู่ทั้งพี่ครับหมูสับทั้งพี่
สมหน้า
เออ
กุ้งแม่กุ้ง
หมูสับหมูสับทั้งพี่ครับมื้อนี้ผมไทยกับฮอตกับสีสันของตานะครับเนาะ หมูสับนะครับกินสบายท้องนะครับนี่ครับนะหมูสับนะครับนะราคาห้า
เอากุ้งไปมือนั้น
เป็นยังไงครับ
ต้มเรียบร้อยไม่กุ้งสม
โอ้
ไอ้ก็บ่มักสมเนาะ
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าเออต้มยำนะครับผู้เฒ่าครับขอบคุณหลายๆครับผมไทยกับฮอตมื้อนี้ก็ขอมีความสุขนะครับคุณตามาเยี่ยมยามถูกดีมีมาตรฐานรุ่งนภานะครับ มื้อนี้ผมก็สิเลี้ยงของต่อนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้อง อ่า ร่ำรวยเงินทองนะครับปราศจากโรคภัยนะครับผมก็ซ้ำนี่แหละครับไทยฮอตสวัสดีครับ